ครับสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ชั่วโมงแห่ง coding ในชั่วโมงที่ 3 กันนะครับ ชั่วโมงแห่ง coding ในชั่วโมงที่ 3 นี้นะครับนำเอาเกี่ยวกับเรื่องศิลปินมาฝากคุณผู้ชมรวมถึงเด็กๆทุกๆคนกันด้วยนะครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับเราก็เข้าไปที่ www.code.org นั่นเองนะครับก็สามารถเรียนรู้ต่างๆได้นะครับเหมือนเดิมเข้าไปที่นักเรียนนะครับ เมื่อเข้าไปที่นักเรียนแล้วเหมือนเดิมเลือกคอร์สที่1นะครับจากนั้นนะครับเราเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ18เลยนะครับเขาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องศิลปินเกี่ยวกับเรื่องลูปนั่นเองนะครับมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง code ของลูปกัน นะครับบทที่18เขาบอกให้วาดเส้นนี้โดยวาดไปทางทิศตะวันออก4ครั้งนะครับทำอย่างไรนะครับมาดูกล่องเครื่องมือกันก่อนนะครับกล่องเครื่องมือมีอะไรบ้างมีวาดไปทางทิศเหนือนะครับทิศใต้ทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตกนั่นเองนะครับเรามาดูทางด้านซ้ายกันก่อนนะครับเขาให้วาดเนี่ยให้เจ้าตัวเนี้ยวาดไปทางขวานะครับก็คือทิศตะวันออกนะครับวาดทั้งหมดกี่ครั้ง1 2 3 4 ครั้งนั่นเองนะวันนั้นเราก็ต้องเลือกไปทางทิศตะวันออกทั้งหมด 4 ครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อเสร็จแล้วแล้วก็กดเริ่ม2 3 4 นั่นเองนะครับก็เรียบร้อยแล้ว
โอเคนะครับ เมื่อเราผ่านด่านแรกแล้วนะครับ มาต่อกันนะครับคำแนะนำเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยวาดเส้นแบบเดียวกันแต่ให้ใช้ลูปช่วยในการวาดนั่นเองนะครับ ขั้นแรกอย่างที่บอกคือเรามาดูทางกล่องเครื่องมือกันก่อน นะครับ มีอะไรบ้างมีไปทางเหนือ ไปทางใต้ ไปทางตะวันออก แล้วก็ไปทางตะวันตกนะครับ แล้วก็มีเพิ่มมาอีกอันหนึ่งก็คือการทำซ้ำนั่นเองนะครับ การทำซ้ำหมายความว่าเราใช้ code 1อันเนี่ยให้ทำซ้ำไปเรื่อยๆ ตามที่เรากำหนดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำซ้ำ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งอะไรต่างๆนั่นเองนะครับ ใช้ตัวนี้เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องวาด code ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ มาดูกันนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ เจ้าตัวเนี้ยนะเขาต้องวาดเส้นนะครับไปทางขวานะครับ ก็คือไปทางทิศตะวันออกนั่นเองนะครับ กี่ครั้งนะครับมานับกัน 1 2 3 4 ครั้งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรียกใช้งานเนี่ยเราก็จะต้องไปทางขวา นะครับ ทั้งหมด 4 ครั้งนั่นเองนะครับ เราก็กดเริ่มกันดู นั่นแหละครับก็เรียบร้อยนะครับผ่านไปแล้วนะครับกับการที่เราทำ code ซ้ำนั่นเองนะครับก็สามารถเล่นต่อกันได้นะครับตั้งแต่ 3 4 5 6 7 8 ไปจนถึง 9 นะครับแล้วก็อันที่ 10 นะครับก็จะเป็นการเล่นตามใจชอบวาดบางอย่างที่มันสนุกสนานกันนะครับ นะครับมาวาดกันดีกว่านะครับว่าวาดเล่นอย่างตามใจชอบของเรามาดูกล่องเครื่องมือกันก่อนมีอะไรบ้าง ก็มีเหนือใต้ออกตกนะครับแล้วก็ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับทิศตะวัน ตกเฉียงใต้นะครับแล้วก็ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองนะครับหรือ ต่อมานะครับมีบอกว่ากระโดดออกไปทางทิศเหนือด้วยนะครับหรือเรียกการวาร์ปนั่นเองนะครับมาลองดูกันดีกว่า นะครับเมื่อเราลากกระโดดออกไปทางทิศเหนือนะครับแล้วลองกดเริ่มกันดูมันก็จะแบบเหมือนวาร์ปไปเรื่อยๆนะครับวาร์ปไปทางทิศเหนือถ้าสมมติเราใส่สัก3อันก็จะเป็นอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยนั่นเองนะครับก็สามารถลองใส่กันได้นะครับกระโดดออกไปทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับหรือไปทางเฉียงต่างๆนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องการทำซ้ำด้วยนะครับทำซ้ำแล้วก็ตั้งค่าสีนะครับเราสามารถตั้งค่าสีต่างๆได้เรามาลองกันดูกันดีกว่า นะครับมาทำซ้ำ ลองไปทางทิศ เหนือแล้วกันนะครับทิศเหนือ นะครับแล้วก็ให้ตั้งค่าสีเนี่ยลองเอาสี สีเขียวดีกว่า นะครับทำสัก3ครั้งนะครับแล้วเรามาลองกดเริ่มกันดูนะครับมันก็จะทำสีเขียวเนี่ยไปทางทิศเหนือนะครับ3ครั้งนั่นเองนะครับก็สามารถไปลองเล่นลองวาด กันดูนะครับเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดคำว่าเสร็จนะครับตรงเนี้ยนะครับเมื่อกดเสร็จแล้ว นะครับเราก็สามารถแชร์รูปวาดต่างๆให้คนอื่นได้ร่วมเล่นร่วมดูกันได้นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นแชร์ไปทาง Facebook นะทาง Twitter ต่างๆหรือส่งออกไปทางโทรศัพท์ก็สามารถทำได้นะครับเมื่อกดแล้วเนี่ยเราก็สามารถคนอื่นเนี่ยสแกน QR code นะครับก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้แล้วนะครับก็จบกันแล้วนะครับกับชั่วโมงแห่ง coding ในชั่วโมงที่ 3 ใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับคลิปใหม่มาทุกวันเสาร์เวลา 4 โมงเย็นนั่นเองนะครับยังไงวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ